อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกแล้วกับ RealismCraft ใน part ที่ เจ็ด นะครับผม อ่าใน part นี้ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเห็นหน้าไอ้ตัวนี้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไฟล์เสียยังไงล่ะ อ่ะไหนๆก็ไฟล์เสียแล้วครับ ผมก็มีเรื่องที่จะมาประกาศนะครับผม อ่าที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ มันมีเหตุผลอยู่นะครับ หลายคนน่าจะยังไม่รู้นะครับว่าผมป่วย อ่าส่วนป่วยเป็นอะไรนั่นเอ่อ ริดสีดวง แม่งเอ้ยป่วยเลยไม่ป่วย มาป่วยเป็นริดสีดวง แล้วคือต้องนั่งทำงานไง ต้องนั่งตัดคลิปนั่งเล่นเกมไง แล้วทีงี้ทำอะไรไม่ได้เลยไอ้เวรเลย ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ <laughs> อย่าให้ป่วยนะฮะ <laughs> แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วล่ะครับ ก็คิดว่าน่าจะกลับมาลงคลิปได้แล้วนะครับ ก็หวังว่าจะยังติดตามกันนะครับ หวังว่าจะยังไม่ลืมกัน เราก็เริ่มไปดูกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้ผมทำอะไรไปบ้างนะ ก็เริ่มต้นครับ ผมก็พยายาม craft เอ่อเกราะ copper นะครับ ซึ่งมันไม่เชิงเกราะ copper อ่ะ มันเป็นเกราะเหมือนแบบ mechanic อะไรสักอย่างอ่ะ มันเป็น Magnet Chest Plate Jumping Boots Engineer Helmet แต่ผมยังไม่ได้กางเกงนะ ผมไม่แน่ใจว่าต้องมีอะไรก่อนถึงจะมีกางเกง ก็ลอง craft ดูครับ เพราะว่ามีคนบอกว่ามันได้ buff ดีนะ แต่ว่าพอผม craft มาแล้วมันก็ ไม่ได้ buff อะไรเลยนะ ไอ้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน โดดก็ไม่สูง มันบอกว่า jumping boost ก็ไม่โดด Magnet Chest Plate ก็ไม่ดูดอะไร มันเห็นแต่เอฟเฟกต์ตัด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  ก็เลยสุดท้ายตัดสินใจนะครับว่าเราใช้เกราะเหล็กเหมือนเดิมของเราดีกว่าเนาะ <laughs> หลังจากนั้นนะครับผมก็ไป craft นี่ฮะ Climbing Picks ครับ แล้วก็ enchant ให้หมดนะครับ โดยการซื้อมาจาก Villager นะครับอ่าผมอยาก craft guiding แล้วเอามาอัพด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็เห็นเวลของผมครับว่า เอ้ย เวลเราเยอะนี่หว่า ผมก็สร้างเลยครับ เป็น enchanting station นะครับ วางหนังสือรอบๆฮะ หลังจากนั้นผมก็ไปฟาร์มเวลเลยครับ จากฟาร์มกระดูกของเรานะ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ฟาร์มกระดูกมันก็ดีอยู่ครับ ถ้าเรา เอ เอฟ เค ไปอะนะ แต่ เราฟันไปสักพักอะครับ มันก็หมดแล้วฮะ ผมเลยกะว่าผมจะซ่อมฟาร์มผมสักหน่อยครับ เพราะว่านี่ครับผมทำให้มันไหลไปตรงกลางครับ ซึ่งพอมันไหลไปตรงกลางเนี่ย ไอ้กระดูกเนี่ยนะ มันจะติดกันเว้ย แล้วมันจะลงกันช้าครับ ผมก็เลยจะแก้นะ ให้มันไปอยู่ฝั่งเดียวไปเลยครับ นี่ฮะ ก็อธิบายง่ายๆนะครับ ก็เราก็แค่ให้มันไหลไปทางเดียวกันครับ แล้วมันจะได้ไม่ต้องติดกันครับ พอมันไม่ติดกันแล้ว มันก็จะตกลงมากันทุกตัวฮะ แล้วเราก็ได้ของที่เร็วขึ้นนะ อ่าหลังจากสร้างเสร็จนะครับ มันสูงผมก็เลยลองใช้ที่ปีนครับ คือตอนนั้นนี่แบบเชี่ยมันโคตรดีเลยอ่ะ มันใช้ง่ายมาก มันแค่ต้องถอดโล่ก่อนครับ ถึงจะใช้ได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมก็มาฟาร์มครับ แต่ฟาร์มไปเรื่อยๆ มันก็ ช้าเหลือเกิน เห็นไหมครับ คือมันก็ตกเร็วอยู่มั้ง แต่ว่าเอาจริงๆผมว่าเราไปฟาร์มโดยการขาย stick ดีกว่าครับ ผมก็เลยออกดีกว่า อ่ะ พอออกมาข้างนอกผมก็ตัดไม้ไปสักพักนะครับ แต่ว่าก็เสียเลื่อยไปเยอะเลยฮะ แล้วผมก็เลยนึกถึงว่า เอ้ย ถ้าเราลอง drop ดูล่ะ มันจะลด durability เราไหม หุ้ย เราอาจจะเจอ trick แล้วก็ได้นะ เอ๊ะ เอ๊ะ อืม ตึง อ่ะ ก็ตามคาดครับ โอ้โห แม่งไม่ลด หวานเจี๊ยบอย่างงี้ ผมก็ฟาร์มไม้เรื่อยๆเลยฮะ ก็ตัดไปนะครับ แล้วก็ drop ขี้โกงเลยฮะ ไม่ให้กู enchant นักใช่ไหมได้ กูทำอย่างนี้เอาละกัน <laughs> หลังจากนั้นผมก็เอาไม้เนี่ยแหละครับ มาทำเป็น stick แล้วก็แลกชำเลยฮะ จนถึงเลเวล สามสิบ หลังจากนี้ก็ง่ายแล้วครับ ก็แค่ไปซื้อ mending มาครับ แล้วก็นี่ครับ ไปตีบวก unbreaking ในชั้นหนังสือ เสร็จแล้วเราก็ไปตีบวก mending ใน Anvil อีกทีหนึ่งอืม ง่ายครับ ที่เหลือก็เหลือแค่ประตูไปนรกแล้วครับ เพราะ part นี้ผมกะจะไปนรกนะ ก็เริ่มสร้างประตูกันเลยครับ เอาไว้ตรงนี้นี่แหละ มันไกลคนดีนะ แล้วก็ยังมาง่ายด้วยครับ ก็เลยเอาไว้ที่นี่แหละ อ่ะ แล้วก็ไปจุดลงนรกกันดีกว่าครับ จะได้ไปดู first look ของนรกนะครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็น raw footage นะครับ คือเสียงมันก็อาจจะแย่หน่อยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าไฟล์เสียงมันเสีย แต่เอ่อผมก็อยากให้ทุกคนเห็นจริงๆครับว่าครั้งแรกที่ผมลงนรกผมรู้สึกยังไงก็ไปรับชมกันเลยแล้วกันครับ ในนรกมันดีอย่างครับ มันไม่มืดนะ โอ้โห นั่นอะไรอ่ะ โอ้ shit เรา โอ้โห ยังไม่เคยลองใช้ glider เลยว่ะ ชิบหายแล้ว ครั้งแรกก็ต้องใช้งี้เลยเหรอ เอ่อ ไม่อยากลองตอนนี้อ่ะ <laughs> อุ้ย อะไรอ่ะ What โอ้โห ไฟนรก ไม่อยากไปแล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่าเราเกิดมาเจอ bastion เลยนะครับ น่าใช่นะ หน้าตามันน่ากลัวดีเนาะ อืม กูกลับก่อนดีกว่า <laughs> กลับก่อนไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ ผมลืมว่าต้องใส่เกราะทองนิดนึงนะ ชึบ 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 โอเค อืม ไอ้บรูทนี่แหละที่ผมกลัว เออเพราะมันตีแรงมากเลยว่ะ ยิงเล่นโหมด hard เนาะ <sighs> ไป อุ้ย อุ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค โอเค ยังโอเคอยู่ เออ เออ โอเค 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 ชิบหายแล้ว อะไรอ่ะ เออ นั่นมัน ไม่ใช่บรูทนี่นะที่กูเห็นเมื่อกี้ เออ ไม่ เราล่อนลงไปก่อน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เออ เออสวัสดีฮะ ยิงธนูเอาได้ไหมเฮ้ยหรือนี่บรูทวะ เปลี่ยน texture อะไรอย่างงี้ เอออ่ะ ตายแล้ว เอาดูกล่องเลยก็ได้ เอ่อ ไฟฟ้า เอ่อ เพชรนิดหน่อย อุ้ยรองเท้าเพชรเราใส่รองเท้าเพชรเลยก็ได้นะ ไหนๆมันก็ ตีเราอยู่แล้วแป๊บนึงนะ ถ้าเราทุบนี้เราจะร่วงเลยป่ะ โอ้ยังยังยังโอเคโอเค โอเคฮะ ได้ทองมา อืม ได้ทอง อ่ะ เราทุบนี้ไปเลยก็ได้ มันขวาง ชึบ โอเคฮะ ทุบนี้ด้วย ชึบ โอเค เฮ้ย ตกไปแล้ว โอ้ ไม่เอาไปทั้งบล็อกเลย ไอเวน ยา โอเค อ่ะ เราล่อนลงหน่อย ฮึบ โอเคฮะ เออ ไหนวะ เออ คือเราถ้าโดนทุบร่วงนี่เราจบเลยอะ อันตรายชิบหายเลยว่ะ เออ ตรงนั้นมีกล่องตรงกลางด้วยกูไม่ชอบอีสลามคิ้วพวกนี้เลย เราทุบออกดีกว่าครับ ไอจุดเกิดตรงนี้นะ เฮ้ย ทุบถึงทุบถึง โอเค ทุบถึงครับ ทุบถึง โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เสียว เสียวเหลือเกิน อ่ะ เราหาทางลงก่อนนะครับ เรามีทางลงดีๆป่ะวะ มันไม่ใช่ทางลงดีๆเลยอะ เออ แมกมาคิวบ์นี่ก็ตัวปัญหาเหมือนกันนะ เอาจริงๆแล้ว เฮ้ย ยิงตรงนู้น ตรงนู้นมี หน้าไม้ เดี๋ยวมันยิงเราร่วง โอ้ย อ่ะ เราฆ่าแมกมาคิวบ์ โอเค โอ้เชิดแม่งมาเยอะเลยทีนี้ อ่ะ ยิงไอ้พวกนี้กัน ไอ้พวกตีไก่ครับ อ่ะ หมดแล้วครับ พวกตีไก่ เหลือพวกตีไม่ไกลมาก เราน่าสู้ได้อยู่ อืม อ่ะ ประมาณนี้ ไหวไหม อ่ะ มานี่ เออ โอ้ย อื้อหือ โอ้ย อะไรอ่ะ โห มึงอยู่กันได้ยังไงเนี่ย ถ้าบรรยากาศในโลกแย่ขนาดนี้ แม่งเอ้ย อึ๊บ อืม เออ ลงมาแล้วครับ เนี่ยแหละ อุ้ย เอ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครมาตีแรงขนาดนั้นวะ หายแล้ว ชิบหายแล้ว เออ เฮ้ย ตัวอะไรอะ เออไม่ดีแล้ววะไม่ดีแล้ววะเมื่อกี้อะไรน่ากลัวชิบหายเฮ้ย Minecraft มีผีโอ้ยทายเด็กด้วยด้วยมึงไอเด็กเวนเออมาเรามาตรงกลางได้แล้วครับเราทำลายจุดเกิดไปแล้วเนาะน่าจะเฮ้ยโอ้ชิตชิบหายแล้วโอ้เฮ้ยเฮ้ยเกือบตายมาจากไหนกันวะแม่งบรูทมาด้วยเมื่อกี้โอ้โหโอ้ยอย่าพึ่งได้ไหมชิบหายแล้วยิงก่อนยิงก่อนโอเคตายแล้วครับโอเคอึ๊บอึ๊บโอเคฮะอึ๊บอึ๊บอืมอ่ะเราเปิดกล่องดูเออมีไฟครับมีอันนี้โอ้ยกูจะบ้าไอ้เชยโหดเหมือนกันนะเนี่ยแวบแวบเออเออเราเคลียร์หมดโอ้ยเหนื่อยมากเลยว่ะอึ๊บอึ๊บมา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 โอเคครับสวยตัวนี้มัน Hoglin เฉยๆแต่ว่ามันใส่ชุดเหรอหรืออะไรอ่ะเราฆ่าไปเลยก็ได้เออใช่ครับ drop เนื้อเฉยโอ้ยกูเอายังไงดีวะเนี่ยไม่เงยโคตรแย่เลยว่ะมือสั่นไปหมดแล้ว ช่วย <laughs> ด้วยเอ้ยมือสั่นไปหมดแล้วลูกธนูก็ไม่พออะหรือจริงเราควรอัพธนูมาให้ดีก่อนวะแม่งเอ้ยอ่ะเราปีนดีกว่าครับปีนไม่ได้ห้ามถือโล่ไอ้เฉยอ่ะอึ๊บอึ๊บอุ้ยอันนี้อะไรอะทุบออกได้ไหมทุบออกกันเราไม่เสี่ยงครับเราขอเล่นแบบไม่เสี่ยงก่อนเออเปลี่ยนรองเท้าก่อนได้ไหมไม่เอาดีกว่าเราใส่ชุดเพชรดีกว่าครับมันแข็งกว่านะโอ้ยมีทองล่างครับเราจะเก็บดีป่าวะอยากได้กล่องมากกว่าตรงนี้มีกล่องไหมเอออย่างน้อยเป็นทางดีๆอยู่นะตรงนี้อ่ะไม่มีกล่องนะครับตรงนี้ตรงนี้ล่ะนี่ครับมีกล่องอันนึงขอหน่อยเถอะขอโอ้โหจุดเกิดสลามคิวป่ะน่ะโอ้โหไม่มีโอ้โหรองเท้าอีกแล้วแต่ได้อันนี้มาครับเออถึงเลยอะเฮ้ยกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ยเฮ้ย เว้ยเอ้ยมีทางลงดีๆด้วย แต่ตรงนี้มันทองนะมันไม่ได้อยากได้ทองว่ะ เราฆ่าสลามคิวก่อน ไอ้พวกนี้ก็ตัวปัญหา มันตีแรงมาก อุ้ยอุ้ยตีแรงมาก ตีแรงมากเลยอ่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราทุบทุบทุบ เฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย ชิบหายแล้วครับ เอ่อ ลาก่อนครับทุกคน ผมน่าจะไม่รอดแล้ว โอ้ย รอดว่ะ ไอ้เฮ้ย ดีนะ เอา Ender Pearl ออกมา โอ้ย กูต้องมีชุดเพชรก่อนปะเนี่ยโอ้ถึงจะลงนรกได้ ไม่อยากลงแล้ว อยากขึ้นแล้ว ผมอยากขึ้นแล้ว ผมไม่อยากอยู่แล้ว ครับทำไมมึงให้กูกินไม่ได้ กูอยากกินข้าว โอ้ย เอากูออกไปจากที่นี่ เอากูออกไปจากที่นี่ โอ้ย แม่งเอ้ย ต้องเคลียร์หมดก่อน ไม่งั้นเราทุบไปได้จริงๆ โอ้โห ยากมากเลยว่ะ ยากมากเลย ขอทุบหน่อยได้ไหมฮะ ตายยัง เออ ตายแล้วดิ แม่งเอ้ย เออ ทุบได้แล้ว โอ้ย โอ้ย ยากเย็นอะไรขนาดนี้วะ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ก็เกือบตายไปสองรอบนะกู ไม่รู้โชคช่วยหรืออะไรแม่งไม่ตายนะ <laughs> หลังจากนี้ผมก็เนี่ยครับ ขุดทองง่ายสบายๆเลยครับ ก็ทำให้รู้นะครับ ว่าเราไม่พร้อมเลยฮะ กับการมานรกครั้งนี้ <laughs> โอ้โห ชุดเหล็กนี่ไม่พอจริงๆนะ โดยความปรารถนาแรกที่มาที่นี่อยากได้น้องไดแก๊สครับ ก็เลยไปแลกกับฟิกรินนะครับ แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เชี่ยเลยเลยครับ แต่อย่างน้อยก็ได้ยากันไฟอะเนาะมันก็ยังพอมีประโยชน์บ้างละมั้งแม่ จากนั้นผมก็พยายามหาทางกลับบ้านครับ ก็เลยจะหาที่สูงนะ แต่ก็ดีหูไอ้ผีพวกนี้แม่ง <laughs> บินไปบินมาแม่งตกใจ <laughs> แม่งโอ้ย Minecraft มีผีซะแล้ว แม่งเนี่ยบินใส่หน้าจอไม่หยุดเลยอะโอ้โห กูก็ตกใจไม่หยุดเลยนะ พอถึงยอดนะครับ ผมก็วางแผนก่อนเลยฮะ ว่าจะไปทางไหนเพื่อจะกลับบ้านนะ อ่ะ แผนแรกที่คิดไว้เลยนะครับ ก็คือต่อให้มันถึงขอบกันแล้วกัน เพราะว่าอยู่ตรงนี้แม่งอันตรายเกิน แล้วพอถึงฝั่งนะครับ ก็เดินสำรวจนิดหน่อยครับ แล้วก็ไปเจอกับ Mineshaft ครับ Mineshaft ในนรกเว้ย แม่งแม่งคือ Mineshaft เลยอ่ะเนี่ย คุณลองดูสิ คือมันเป็นแท่งๆ ไม้ๆ มีรางรถไฟครับ ไอ้นี่ก็ไม่รอช้าครับ ก็เลยลองเข้าไปสำรวจเลยฮะ ก็เจออย่างแรกเลยคือ creeper แดง แล้วคือมันมี โอ้โห นี่ฮะ <laughs> spawner creeper อ่ะ มันก็ดีนะครับ เราก็เก็บไว้แล้วกันเผื่อเราจะมาฟาร์ม gunpowder นะ จนแล้วจนรอดครับ ผมก็เลยพยายามต่อบล็อกกลับไปที่เดิมนะ เพราะจำได้ว่าตอนที่มองลงมาเราเห็น bastion อยู่ข้างล่างเราเลยเนาะ ก็เลยนี่ฮะ ต่อไป โอ้โห อันตรายโคตร ต่อไปสักพักครับก็เจอจนได้ฮะ โอ้โห เห็นท็อตแล้วรู้เลยว่านี่ครับทางกลับบ้าน แต่ว่าไอเราก็อืมอยากหา dye ghast ก่อนเนาะ ก็เลยคิดไว้ว่าจะขุดจากตรง portal เนี่ยแหละครับ ให้ไปถึงขอบข้างๆนะครับ จะได้เดินทางไปง่ายๆครับ สมมุติเราอยากไปหา dry ghast หาอะไร จะได้ไม่ต้องมาต่อบล็อกน่ากลัวน่ากลัวอย่างนี้อีกอะเนาะ อ่ะพอขุดไปสักพักก็เจอขอบจนได้ครับ แล้วก็นี่ฮะโอ้โหเดินสำรวจนิดหน่อยครับ แต่เอาจริงก็ไม่ได้เจออะไรมากครับ ก็เจอ basalt biome นะครับ ซึ่งไม่ได้อยากเจออะน้อง dry ghast เขาอยู่โซวาเล่อะอ่ะเดินไปเดินมาเจอ ghast ครับ ก็เลยตบปิงปอง เอ้าโดนเฉย ก็เลยได้เพลงมาฟังครับเฉยเลย สุดท้ายขี้เกียจแล้วฮะ ก็เลยกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยกลับบ้านเราเอาของไปเก็บเนาะ การลงนรกครั้งนี้ก็มีประโยชน์นะครับทำให้รู้ว่าชุดเหล็กไม่พอฮะ ผมก็เลยนี่ครับอื้อหือกลับไป craft ชุดเพชรเลยครับ พอได้ชุดเพชรมาครับ ก็เห่อของลองใส่ดูเลยครับ แล้วก็เออทำไมมันโง่ขนาดนี้วะนะ <laughs> มันหน้าตาน่ารักโง่ๆแปลกๆ <laughs> พอดูของ craft ไปแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็จำได้ว่าเราได้ Wither Bone มาครับ ซึ่งเรา craft staff ได้แล้ว ผมก็เลย craft staff ดูฮะ หลังจาก craft เสร็จครับ มันก็ปลดสูตร staff เต็มเลยนะครับ แล้วผมก็เห็นอันนึงครับ มันชื่อว่า Ender Staff ครับ นี่ก็คิดว่ามันน่าจะเอาไว้ warp ก็เลยหูลงไปหา amethyst เลยครับ นี่ไปขุด amethyst ในถ้ำเพื่อที่จะมา craft staff อันนี้เลยนะ หลังจากขึ้นมาก็ craft อย่างตื่นเต้นฮะ แล้วก็เอาไป enchant ให้เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเอามาลองใช้ดูครับ ผลปรากฏว่า ไหนลองใช้สิ What ฮะ What What the fuck <laughs> ใช้ไงฮะ โอ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ย telekinesis กูไม่ได้อยากใช้ telekinesis เอา shit ไอเวนเอ้ยเป็น telekinesis ได้ยังไงวะอ่ะผมก็เลย craft หมวกมาก่อนครับ เพราะมันใช้ amethyst เหมือนกัน หลังจากนั้นก็มากรงแกะครับ เพราะจะได้แก้กรงแกะไปด้วยแล้วก็นี่ครับ ลองใช้ telekinesis เอาแกะใส่กรงครับ <laughs> อ่ะทุกคนครับ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ก็ footage นี้ผมอัดก่อนที่ผมจะป่วยนะครับผมก็ขอย้ำอีกสักรอบแล้วกันครับ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ part นี้ก็ขอเป็น part สั้นๆละกัน ก็มาอัปเดตสุขภาพผมด้วยเนาะเอาละครับ ก็สำหรับ RealismCraft ใน part ที่ เจ็ด นะครับผมก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกัน เจอกัน part หน้าครับทุกคน รักทุกคนมากนะครับ